ครับเก่งคนเมืองแพร่ KKS ฟาร์มนกเขาใหญ่ครับผม โอ้อาจารย์แดงปลามาตุกของมัน
โอ้
เขาดู
ชีวิตมันจะสุขอย่างเดียวก็ไม่ได้
ตอนนกสายปลายนะเพิ่นว่ามาแอวบ้านน้องเข็นทีมงาน
ใช่เดี๋ยว
นี่ครับ ปูนครับเอารถจอดไว้ปูน
เดี๋ยวจะขึ้นนี่แหละ
นี่เนาะ
เนี่ยขึ้นนี่
ดูเนาะโอ้ดีบดีถ่ายบทตันนะเนี่ยตัวนี้
เนาะ คือเนี่ยมันขันมัน
เอาอะไรมา พี่แดงวันนี้เอาตัวไหนมา
เอาเจ้าต๋องอะไรครับ
เอาต๋องมานะครับผมโอเคเนาะครับตัวนี้เป็น อ่างเนาะตัวใหม่ เป็นต้องสายเมืองครับรอลุ้นรอชม โอ้น้องเข็น ยืนขาไอ้ รุ่นยันขาจะเป็นตะคริวอ่ะ
อืม
ไม่ใช่อ่างเนาะพี่แดงเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คูอ่าง้ตัวนี้
โอ พลาดได้ไงเนี่ย หมายความว่าต้องมาใส่ข้างในละพี่แดง
มันแต่มันก็ขันอยู่แถวนี้นะ
แปลกเนาะ แปลกบ่แปลก กะใส่อ่างนะครับแต่ไม่ใช่อ่างนะครับผม
ไม่ใช่เอาอ่างตัวนี้
เสียดายเสียดาย
นะ
อยู่ไหนบนอ่าง จะใช่ไม่ใช่อีกทีมันมีหลายตัวใช่ไหม ข้างหน้านู่นอีกนะพี่แดงถ้าเป็นสายเมืองนะมันจะ ได้เรื่อยๆนะเนี่ย <laughs> แต่ว่าไม่ดีกว่า
เดี๋ยว
ห
ไปที่ไหน
รือว่าไหนๆก็ไหนๆ <laughs> รอเซียนจอยมา นั่นน่ะ โอ้ใส่หน้าผมกำบดอัน โอ้โหมาด่าน้อย แตงรอ นี่ครับ แป๊บเดียว
เสียงเล็ก
เนาะ ต้องจัดให้ครับผม ห่อนกะ
นวลแล้ว
ระวังรอเสียนใจเนาะอุ้ยอ่างกระบอกใจ
โอ้แต่ตัวครูอ่างน่าสนใจนะเสียงดีนะตัวครูอ่าง
โอ้คูอ่างนี่หนุนอ่างอย่างดีเนาะซับอ่างดี
ใช่
อ่างหลายคำนะ
เด่นดีทำดีอ่ะ
เข็นป้าก็อ่างตัวนี้กูจะอยู่นี่
ใช่มันออกมาจากสวนเลย
ตัวนั้นด้วย
ไม่มันขัน
เนี่ย มันอยู่โซนนี่เข็น อ่างอยู่โซนนี่แล้ว
ใช่มันอยู่
เนี่ยโซนหลังบ้านหลังเนี่ย
เออ
โซนเนี่ยเก่าที่ว่าปีจอดรถตะกี้นะอ่างอยู่โซนเนี่ยบ้านเนี่ย
ไม่เคยได้ยินสักแผ่นนี่
โอ้โห
เอ
ตัวใหม่กัน
เจ้าถิ่น
อู้
สวยสวยสวย
ขาวเนี่ย
สวย สวยจน
โอ้สนับปงสนับปีกดู โอ้ ครับผม โอเค ไปใส่ เดี๋ยวรอลุ้นรอชมหมายต่อไปข้างหน้าเนาะ สายเมืองสายอะไรต่อไปเรื่อยเนาะ
ใช่
รอแต่สายปลานี่ ต้องรอเซียนจอยก่อน
เดี๋ยวจะหากันยากไง
เออ หากันยากมาก <laughs> ครับ โอเค แน่นอนครับผม เดี๋ยวไปทางหน้าครับผม
ในดินแดนพื้นเมืองแพร่ มีพวกเราคนต่อนก นกเขาใหญ่สายป่าเมืองแพร่ นั้นชื่อเสียงโด่งดังในป่าเมืองแพร่เรา เก่งคนเมืองแพร่พราว พวกพ้องทีมงานเมียนาย เรียกกันติดหูว่า ว่าสายโม โมได้โมดี เป็นทีมงานคุณภาพ ต่อนกเขาใหญ่กันสนุก
หน่วยเสบียงไปปุ้นแล้วครับ โอ้โห มาถึงจอดถึงที่หมาย ตัวนี้เสียงไงแก เอาครับ ก็จะเล่นสายเมืองสายอย่างไปเรื่อยนี่แหละครับผม นานๆ ทีได้ออกหมายเนาะ กับทีมงาน เซียนจอยว่ามาละ เราอยู่ไหนมั้ง ขืนกำไปปุ้น ขืนกำก็คือคืนคำนะครับ คืนคำไปปุ้นละ คืนคำไปนู่นละก็ มันก็สวยนะพี่แดง ต้นนู้นก็อยู่ฝั่งลาย เห็นไปปุ้นละเฮ้ย โอ้ เอาดินใส่นี่ก็ได้ อู้ ป๋าออกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ พี่แดง จอมป๋าไปดิ <laughs> เอาตรงไหนพี่แดง เอาตรงไหน เอาดูมันโล่งๆ นะ โล่งๆ ร่มๆ สงสารนก เนาะ สงสารตอง ครับ โอเคครับ แน่นอนหวานจั๊วครับผม เดี๋ยวเอาขึ้นเอาอย่างรอลุ้นรอชมนะครับผม
Okay.
โอ้ครับ เลยไม่ได้ซูมเลยครับผม <laughs> อุ้ยคิดว่าจะอันนี้เนาะคิดว่ามันจะมาโต้กันสักหน่อยครับ ว่าจะถ่าย ชีวิตความเป็นอยู่ของน้องเคนให้ดูสักกำนะโอ้ นี่ครับ ช่วงเวลาพักเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ใส่ทิ้งไว้ปุ่น คิดว่ามันจะมาโต้มาอย่างกำเดียวที่ไหนได้มันมาแล้วมันลงแล้วครับเนี่ยครับนกหมานเนาะ
อันนี้เราซอยเลย้ใช่ไหมเนี่ยไอพีการ์ด
โอ ไอตัวนี้มาจากทางโน้นครับตามใจพี่แดง ไอตัวนี้มีนี่อีกตัวครับ โอ้มันอย่ามาง่ายไม่ ได้จังนั้นพี่แดง
มาถึงลงเลยไม่โต้ไม่อะไรเลย
โอ้ ว่าจะไปซูมไปอะไรไม่ได้ซูมนะครับผม
เออ เออ
โอเคครับแน่นอนหวานจั่วครับ
แน่นอนครับแน่นอนแล้ว
เดี๋ยวไปเอากันเนาะก็โอ้ไม่คิดว่าจะง่ายขนาดนี้
เออ
หมายแบบนี้ <laughs> พี่แดงมาเจียนพอโถฮัลโหล สุดยอดดิวุ่นวะวุ่นวายมาเลย
ว้ายครั้งที่แล้วกว่าจะได้ตัวอย่างนั้น
คุยเจียนพี่แดง
โอ้พอวันนี้อะไรเนี่ย
ของแท้มากัวน่ะ
เออ
ของแท้มาน่ะ
โอ้แต่มันมามันไม่นั่นเลยนะ
โอ้
มันไม่มีการ
แต่มันได้ยินเสียง มันเล่นหากันเนี่ยเนาะไอตัวนั้นปั๊บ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 จากตรงนู้นมาเลย
เออ ใช่ บินออกไปแล้วนะ
เดี๋ยวน่าจะมีตัวใหม่ติดอีกครับ
น่าจะมีตัวใหม่เข้ามา
โม้ไปก่อนสายโม้
อืม
ก็น่าจะมีตัวใหม่เข้ามาอีกครับผม
ไม่มีการเจรจาอะไรทั้งสิ้นอ่ะ
ไม่เจรจาครับเหม็น
มาถึงก็ เออ
เหม็นไม่เจรจาครับเหม็นยิงอย่างเดียว
ยิงเลยมาถึง ยิงอย่างเดียวเลย
<laughs> เหม็น
โอ้ ผบ.วไม่คุยว่ะ
เอาบอกคุยห้ามคุยละบอกคุยละเอ๊ะเป็นว่า
เออ
ใส่อย่างเดียวครับใส่ยับครับ พูดครับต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 ับมาครับวีบ
เนาะ โดดทีสองทีเองเนาะ
วีบขึ้น
มา ก็ได้โดดทีสองทีลง
ก็ กะว่ามาขันมาคูใส่กันนี่กะว่ามันจะเล่นกันสักแป๊บหนึ่ง
ตอนเรามาตอนแรกเราอยู่ฝั่งโน้นนะมันขันอยู่เนี่ยมันเสียงใหญ่นะ
อู้ไอตัวนี้ที่จริงอ่ะถ้ามันเป็นตัวหมายนะพี่แดงเป็นตัวเสียงดีนะเสียงกลางหาใหญ่นะ
อ่า ครับ อ่า ใช่ใช่
แล้วก็ดุถ้าเป็นตัวนั้นจริงๆนะ
อืม ใช่
เดี๋ยว จะเอาขึ้นอีกรอบนะครับผม
ใช่
จะเอาขึ้นอีกรอบเผื่อ เป็นตัวหมายที่ว่า อาจารย์แดงบอกเมื่อกี้เนาะเพราะว่าไม่ได้ยินเสียงมันอะไรมันไออีกตัวหนึ่งคูแต่ไอตัวนี้ออกมาปุ๊บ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 เปี้ยจบ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
เลยไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหน
ไอตัวที่เข้ามาคูนะไม่ลง
นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับผมโอ้ตัวใหญ่พี่แดง
ตัวใหญ่มากเลยนะ
โอ้
ตัวใหญ่มาก
ธรรมดานะเนี่ย
นี่แหละดิ้นคุกคักคุกคักอยู่นี่
โอ้มันน่าช้ำนกแถวนี้น่าช้ำ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่จริง
ไปแล้วไปแล้วจะลงน้ำ
ฮะ โอ้ยหิวน้ำมั้ง
นี่ครับอากาศก็กำลังดีครับผมดูครับดินยังชื้นๆเปียกๆอยู่นะครับผมเพราะว่า
เมื่อวานฝนตกเลย
ฝนตก แทบทุกวันครับ
ใช่
ว่าเป็นทุกวันก็ยังได้ครับผม
โอ้นกสวยจริง
ผมว่าน่าจะใช่เป็นมันแหละ
เนาะ
ดูละ
ตัวสวยดีจัง
อย่างว่าเนาะนกเราเยอะไม่รู้จะช้ำตัวไหนแล้วเนี่ย
วาย
ดูดิโอ
แข้งก็ดี้แข้งสวย
แข่งยังนกกแก่นะมันแข่งไม่อย่างไม่ใหญ่
แข้งใหญ่ตัวใหญ่ <laughs> แข้งใหญ่ตัวใหญ่หน้าตาดี
โอ้ เอานิ้วก้อยเทียบดิแข้งอ่ะ โอ้แข่งยังไงล่ะนะ
แข้งใหญ่ สั่นเนาะสั่นแต่ว่าใหญ่
สวยนะครับนก
คือ
ไอ้เฉลยของอาจารย์แดง
เขา มันมีเสียงใหญ่อยู่นี่แหละ ไม่รู้ว่าจะใช่ตัวมันไหม
เดี๋ยวก็เอาขึ้นทิ้งไว้แล้วเรากินข้าวด้วยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก็รู้ครับผม ตอนมาตอนแรกเช็คเสียงโอ้โหเสียงดี เนาะ
เดี๋ยว รอว่ามันจะมีเสียงใหญ่เล็ดลอดมาไหมช่วงที่เรากินข้าวนะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะเอา
เดี๋ยวนี้ก็จะเก็บนะครับผมโอ้ไม่ได้เอาปอกขามาจับได้เยอะกะตัวไหนเป็นตัวไหนหูตัวไหนเป็นตัวไหน
จำได้เยอะนะตัวนี้บัวไม่เหมือนเขา
โอ้แต่ว่าสวยนะใหญ่เยอะเลย
บัวมันไม่เหมือนเขาบัวมันสวยจนนะ บัวมัน
โอ้ สุดยอดตัวนี้เป็นนกที่ว่าสุดยอดครับสวยงามครับผม งามหลายงามหลาย
งามหลาย
มา เดี๋ยวนี่ครับ เมื่อกี้ใส่ตรงโน้นนะครับผม คนอยู่ตรงโน้น ล่มนู้นนะครับเดี๋ยวเรา จะขึ้นตรงนี้ครับต้องเปลี่ยนครับต้องเปลี่ยนจุด นี้ไม่ได้ เราไปโน่นอีก <laughs> เอามันล่มๆไว้ก่อนสงสารนก กิ่งไหน ดูดีนะครับรอลุ้นรอชมนะครับผม
เอาเลยนี่ข้าวหอมนี่
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วครับสปอนเซอร์ต้องเข้าครับจานแดงบอกโอ้โหดู
ผมหมดไปเยอะแล้วนะครับ
นี่ก็มื้อกลางวันเนาะ
ผม หมดไปเยอะแล้วนะอันนี้ขั่วหนูครับ
มื้อกลางวันก็มี ข้าวหนูนี่
ขั่วหนูอันนั้นเขียดทอดครับ
ง่ายๆครับผมแล้วก็
ซอยจุ
จุ ซอยจุครับผมก็
ซอยจุ
เนี่ยเนาะแล้วช่วงที่ว่ารอนกครับ
ซอยจุ ครับซอยจุบายน้องเคน เฮ้ออันนี้
เฮ้ยขาดพอได้โอ้
ผมหมดไปเยอะแล้ว
หมดไปเยอะแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ เป็นขวดไม่นับนะครับ
ต้องเข้า
นับเป็นลังนะ
เป็นกล่องเป็นหลัก
นับเป็นลัง <laughs> นับเป็นลังนะ
เอาครับโอเคครับเดี๋ยว
โอเค
กินข้าวด้วยกันครับผม
โอเค
เอาครับ ตัวไหนลงครับ จานแดง เอ้า ผมดูในกล้องไม่เห็นนะเนี่ย
โอ้ ไอ้เจ้าถิ่นยังอยู่นี่อยู่เลย
เฮ้ย พี่แดงเอ้ย ไว้ก่อน <laughs> สปอนเซอร์ไม่เข้า
ไม่ยอมเข้ากันเลยทีเลย
ไปเก็บนกดีกว่า จะนี่ก็บ่ได้หักเกียดแล้วเนาะ
ใช่
ตัวหนึ่งมา ตัวหนึ่งโดน
ตัวหนึ่งมา ตัวหนึ่งลง
ไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหนครับ เพราะว่านั่งเฝ้ากันอยู่นี่ ผมดูในกล้องครับ มันก็จะมีไอ้แค่โฟกัสมันแค่กรอบเล็กๆ ไม่รู้ว่าตัวไหนข้างนอกมา อาจารย์แดงก็มัวแต่ดูอ่าง ไปไหนอะอ่าง พี่แดง เมื่อกี้อ่างนู่นเนาะ โอ้ โซนนี้อ่างครับผม
หนุนอ่างด้วยนะตัวหนึ่งอ่ะ ไอเราก็ลุ้นไอ้หนุนอ่าง เพราะว่ามันมาตัวเดียวไงตอนแรก พอสักหน่อยปุ๊บ
หนุนอ่างสี่คำนะครับผม
ใช่ใช่ใช่
โอ้ ไม่ธรรมดานะนกโซนนี้ หนุนอ่างสี่คำ แล้วก็เจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นก็มีอ่าง
มีอ่างหนึ่งคำ
ใช่ เจ้าถิ่นก็มีอ่าง
ไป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  ไปดูดีกว่าแบบนี้
ไปไปไป
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่เห็นเนาะ เสียดายเนาะ
โอ้
เดี๋ยวลองใส่อ่างอีกทีไหม
แล้วลองใส่ทางนี้ดูเนี่ย
นั่นๆๆ ไปนู่นแล้ว หรือมันจะเห็นแล้วพี่แดง
ก็เป็นไปได้นะ
มาตามทีหลังดีกว่าเนาะ
ตีตะไลอยู่นู่นก็มี
มาตามทีหลังดีกว่าเนาะ
ตาม
นี่มัน 5 โมงแล้วเนี่ย นกเยอะก็ใช่ว่าจะดีเด้อ มันตีกันครับผม ไล่ตีกันครับผม
มัน
จังหวะนกมาเนี่ย มาพร้อมกันเนาะ
มันจะไม่ได้ตัวหมายกันแบบเนี้ย
นี่ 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 พี่แดง ที่ผมว่าเนี่ย กิ่งอย่างเงี้ย มันก็มาคูอยู่ข้างกิ่งแง่มเล็กๆ นะ
นั่นแหละ
โอ้ แต่สวยนะ
สวยอยู่
โอ้ ดูหัว
สวย สวย สวย
นกแต่ละตัวแถวนี้สวยเนาะ
สีมันเข้ม มันดำแต่ว่า ทำไมมันดำจัง
โอ้ หัวเป็นเสี้ยน เป็นดำๆ จุดๆ นี่
ไป เดี๋ยวไปดูอยู่รถกัน
ครับ เดี๋ยวไปดูที่รถเนาะ
ครับ
แดดร้อน
ใช่
ต๋อง บ่ฮู้จะเล่นจะใดอะต๋อง วันนี้
โอ้
ยอมใจมัน ใจสุดยอดแล้วครับต๋อง ก็เล่นไปเรื่อยๆ ตามสไตล์ของต๋อง แล้วก็มันเป็นอะไรดำๆ นะ
เสี้ยน
เป็นเสี้ยน เป็นอะไร
ของมัน เป็นเสี้ยนสอ
โอ้ สวยนะ
เสี้ยนสอ
โอ้ นกตัวนี้สวยพี่แดง
นกตัวนี้ดำมากเลยนะ สีมันดำ
เนี่ย โอ้ สีมัน อันนี้เนาะ เข้มเนาะ
สีมันดำเข้ม สีมันเข้ม นกสีเข้ม
ดูดิ โอ้ ดูลายมันดิ อย่างเสือเนี่ย พี่แดง
มันมีเสี้ยนสอ บัวแต้มเนี่ยนะ มีเสี้ยนสอ มีบัวแต้ม
บัวอะไรเนาะ
แล้วก็มีหงอก นี่หงอกนะนี่ นี่หงอกนะนี่
อ้าว ขาว มีขาวเนี่ย
ขาวนี่
เนี่ย
นี่ขาวเลยนี่
ดึงออก
ไม่ได้
หงอกอะ
มันหงอก เดี๋ยวค่อยไปย้อมสีเอา
เอา เดี๋ยว
แข้งสวย เดี๋ยว แข้งสวย
อู้ แข้ง อ่ะ บัว
บัวแต้มนะครับ
อู้ เนี่ย เป็นลายๆ
บัวแต้ม เนาะ ฮะ เป็นบัวแต้ม
จุดๆ
เสี้ยนสอเนาะ
เสี้ยน
นี่เนาะ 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 เสี้ยนสอ
เอา ดู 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 อันนี้
บัวแต้ม
ดูนี่ หงอก
หงอก
โอ้ นี่ หัว โอ้ เดี๋ยว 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 จับมันอยู่นิ่งๆ นิ่มๆ นิ่มๆ ให้ทีมงานดูก่อน
เออ หัวมันดำนี่ หัวก็มีขนดำ
เอา ปอดโต้ โอ้ ตัวนี้สวยครับ สวย เป็นนกที่สวยนะครับ
สวย
ป่าเมืองแพร่สวยนะครับผม
แล้วสีเข้มสวยนะ ปีกเขาน่ะ ดูน่ะ
สนับปง สนับปีกครับผม โอ้
เนี่ย สีเขาเข้ม สีเขาเข้ม
ปาติโต มันเป็นนกที่สวยงามครับผม สวยงามเป็นอย่างมากครับผม โอ้ นี่
สวยจริงนกตัวนี้ สีเข้มสวยจริง
อากาศ ไม่ฝนตกแบบนี้อากาศก็ร้อน เอานกดินมาได้ลงนี่ เอานกดินยังไม่ได้ลง โอ้โห ดูหัวมันนะ หัวมันอย่างมาจะนี่เนาะ สีดู
สีเข้มจริงนกตัวนี้สีเข้ม
นี่ครับ โอ้ นี่ นี่ นี่
บัวแต้ม
ดูหัวมัน นี่ลุงงีบฟังที่มัน โอ้ มันเป็นอย่างสีดำๆ นะ
หัวมันก็มีดำๆ เนาะ
แปลกเนาะ
ดำ
นี่ครับ ตองจัดให้ครับผม เอาใส่
อ่ะ ใส่หมายขาไว้เนาะ
หมายขาไว้
เผื่อมีคนสนใจเนาะ
ปลอกขานกเขาใหญ่ครับ นี่ครับ ปลอกขานกเขาใหญ่
เอาไว้ใส่
คะสีหลายสี
มีหลายสี สวย มีหลายสี
ไว้ใส่
มีหมายเลข ใส่ตัวหมายที่เรา
ตัวหมาย ใช่ไหม
ที่เรา
เลข 1 ถึง 100 อันนั้นสีอะไรอาจารย์แดง
สีครีมครับ
สีครีม หมายเลข
098 ครับ
098 นะครับนี่ครับ
ครับ
ใส่นกครับผม ใส่ขานกเนาะ
หมายไว้ หมายไว้ เราจะได้รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหน
ง่ายๆ ครับผม ก็ สีครีม
สีครีม 098
098 นะครับ นี่ครับ
ตัวนี้มีด่างเนาะ มีด่างมีเสี้ยนสอ
ตัวนี้ แล้วก็
มีบัวแต้ม
บินลัดมาครับ บินลัดมาจะมาตีไอ้ตัวนั้นน่ะเนาะ
ใช่
จะมาตีอีกตัวนึง กลายเป็นตัวเองโดนครับผม
ใช่
มันไม่มีที่ให้เหยียบให้จับละ ยังไงมันก็ต้องเหยียบ
ใช่
ยังไงก็ต้องโดน สีไข่
สีไข่
098
098
ครับ โอเคครับ ครับผม วันนี้ก็ออกหมายกับอาจารย์แดงนะ มาแอ่วหาอาจารย์แดง
ครับ
มาเที่ยวหาอาจารย์แดงนะครับ วันนี้มาเที่ยวหาอาจารย์แดงที่บ้านหนองเคนนะครับ ที่บ้านหนองเคน
ครับ
ก็ทีมงานเนาะ ก็เป็นทีมงานก็มาแอ่วหากัน นานๆ ที ว่างพอดีวันนี้
ก็
อาจารย์แดงจัดไปกี่แต้มวันนี้
สี่แต้มครับ
สี่แต้มนะครับ รวมถึงตัวนี้นะครับ โอ้ นกดีๆ นกงามๆ นกสวยๆ นะครับผม นกป่าเมืองแพร่
สี่ตัว
จะเอาคูอ่าง ไปแต่ละหมายมีคูอ่างทุกหมาย แล้วได้ไหม ไม่ได้สักหมาย <laughs> เอ้ย นี่ขนาดมาคัดนกแล้วนะ
มันตัวอื่นมันชิงลงก่อน
ตัวอื่นจะชิงลงนะครับผม แต่มันนะครับผม ต่อนกทางแพร่นี่ มันมีตัวให้ได้คัดเนาะ
ครับ
อย่างคูอ่างเจอทั่วไปไหมอาจารย์แดง
เจอเยอะครับ คูอ่าง
อาจารย์แดงนี่เป็นคนโคราชแล้วก็มาอยู่ทางแพร่นี่ ได้ยินเสียงคูอ่างกับหลิ่วตันเป็นเรื่องปกตินะครับ ทุกหมายต้องมีนะครับผม
มี มี
ไป 10 หมายเนี่ย เจออย่างต่ำเนี่ยเจ็ดหมายนั่นแหละ
ใช่ครับ
<laughs>
ก็
หมายต่อหมายอะเจอหลิ่วตันอะ มันมีไปทั่วนะครับผม ไม่ใช่ว่าฟังไม่เป็นนะ ไม่ใช่ว่าโอ้ยนกเรียกหลิ่วตัน หาว่าหลิ่วตันไม่ใช่นะครับผม เป็นหลิ่วเลยนะครับผม
นกหลิ่วเยอะนะ
นั่งฟังนกของเราเล่นน่ะ ไอ้หลิ่วมันโยนทางอื่นน่ะ เราไปตามก็อย่างว่าแหละ มันไม่ใช่จุดที่ว่าเราจะใส่ได้บางครั้งอะ เป็นแถวในข้างในข้างลุบปุ้นเนาะ
มัน
เขาก็ใส่บ่ได้อะ
มันก็อยู่ที่จังหวะ
ด้วยแหละ อยู่ที่จังหวะ ถ้าอยู่ที่ว่าใส่ได้เราก็ใส่ อย่างที่เป็นแบบนี้โล่งๆ ใช่ เราก็ใส่ ครับ อย่างที่ไปเป็นสวนเป็นอะไรเขา เราไม่จุนจ้านเนาะ
เราก็ไม่อยากไปวุ่นวายของเขา ไปใกล้ของเขา
ทั่วไปนะครับผม มีทั่วไปเกือบทุกหมายเหมือนกันครับ เจอ
ใช่ครับ วันนี้
แปลกเนาะ
ตรงนี้ก็สองตัวนะเนี่ย
<laughs> ขนาดเนี่ยจุดเดียวสองตัวนะ
จุดเนี่ยสองตัว อยู่กันคนละฝั่ง
แล้วก็ของน้องเคนเมื่อกี้อีก ที่ว่าเป็นลานเมื่อกี้อีก
ใช่ ใช่ ใช่
ก็เป็นอ่าง
หน้าบ้านน้องเคน โอ้ หน้าบ้านน้องเคนก็มีอ่าง
เยอะ
หน้าสวนน้องเคนก็มีอ่าง
อ่างอบนวด
แถวบ้านน้องเคนนี่
<laughs>
อ่างเยอะอยู่ครับ
ครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวจะได้ใครที่ว่าอันนี้สนใจก็เชลยก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผม
ครับ
ก็ราคาไม่แพงเนาะ
ครับ นก
ก็เป็นค่าอาหารไปนะครับ
ใช่
ก็อาจารย์แดงก็ต่อแบบเนี้ย มีแต่นกดีๆ นกอะไรเนาะไปคัดไปอะไรกัน
แบ่งๆ แบ่งๆ กัน
ก็บางครั้งก็ไม่รู้เป็นตัวไหนเป็นตัวไหน อย่างบินลัดตัวเนี้ยก็ไม่รู้กี่กุกเป็นกี่กุกอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ยุ่งวุ่นวะวุ่นวายกันไปหมดเนาะ โอ้ย
บางคนเอาไปได้เป็นเทพนมก็มี
โอ้ ของผมยังเคยมีเลย <laughs> ครับผม โอเคครับ กับเจ้าต๋องกับอาจารย์แดงนะ วันนี้ก็จัดมาสี่ครับผม
สี่แต้ม
น้องเคนก็กลับไปก่อน
ครับ
หนีออกมา ก็มานั่งอู้กันสองคนที่ไหนได้ นกมันหลาย
เจอนก
ได้ยินเสียงอ่าง มันใจ๋บ่ดี มันใจ๋สั่น เซียนจอยก็บ่มา เซียนสุก็ไปไหนวะ มาแล้ว หรือว่ามาบ่ถึงวะเนาะ โอ้โห น้องเบ้นน้องหยังแหม ครับผม โอเคครับ
ครับ
วันนี้ แค่นี้ปอเนาะ โอเค ครับผม แน่นอน หวานจั๊ว
ครับ
ในดินแดนพื้นเมืองแพร่ มีพวกเราคนต่อนก นกเขาใหญ่สายป่าเมืองแพร่ รังชื่อเสียงโด่งดังในป่าเมืองแพร่เรา เก่งคนเมืองแพร่พราว พวกพ้องทีมงานเมียนาย เรียกกันติดหูว่า ว่าสายโม โมได้โมดี